แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
เช้านี้ห่างเสียงเปิดบวกนะคะ เราจะมาเลือกหุ้นรายตัวเพื่อเก็งกำไรกันพูดคุยกับคุณเดชธนาฟางสะอาดนะคะ
<laughs>
จากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมวยครับสวัสดีทุกคนครับ
ค่ะ หุ้นเด่นกราฟสวยที่คัดสรรมาให้วันนี้นะคะ มีตัวไหนที่ดูแล้วมีสัญญาณการกลับตัวบ้างคะ
อืม จริงๆคือจะเรียกว่ากลับตัวทุกตัวเลยก็ได้นะครับแล้วก็อย่างสมมติเกิดเหตุการณ์อย่างเช้าวันนี้เนื่องจากเราเข้าสายกันค่อนข้างสายนะครับถ้าคราวหน้าเราอยู่หน้างานเนี่ยคุณสามารถที่จะเล่นเก็งกำไร rebound ไปพร้อมกับตลาดได้เลยในทุกตัวที่ชอบนะครับแต่ว่าวันนี้ตัวที่เราคัดออกมานะครับจากข้อมูลของของวัดก่อนนะครับตัวที่ค่อนข้างที่จะยูเทิร์นแล้วก็กลับมาค่อนข้างที่จะดูสวยงามเนี่ยก็คือรหัสสองเก้าสามนะครับ Cathay Pacific นะครับแอร์เวย์นะครับถ้าใครคุ้นๆชื่อสายการบินนี้เนาะก็เป็นไปที่รู้กันเนาะฮะเป็นลักษณะของการที่ว่าท่องเที่ยวกลับมาแล้วก็กลุ่มนี้ก็เป็นลักษณะของการที่ว่า กลับมาโดดเด่นนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องผลประกอบการอาจต้องติดตามนิดนึงนะครับว่าจะฟื้นตัวกลับมาได้โดดเด่นสุดท้ายเป็นยังไงแต่ว่าในแง่ของการเก็งกำไรกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นทั้งในส่วนของทั้งฝั่งฮ่องกงและในไทยเองนะครับเพราะฉะนั้นคือวันนี้เราก็เลยเลือกสองเก้าสามนะครับลองหาจังหวะเทรดในฝั่งซื้อ call แล้วก็หุ้นทุกตัวนะครับเก็งกำไรในฝั่งซื้อ call มองขึ้น rebound นะครับราคาต่ำสุดของวันนี้ราคาต่ำสุดของเมื่อวานหรือวันก่อนสามารถใช้เป็น stop loss ได้เลยนะครับที่เหลือก็คือพยายาม let profit run และขยับ stop จากข้างล่างเนี่ยค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับให้จบรอบให้ได้นะครับแนะนำตรงนี้ประมาณนี้ครับ
ได้ค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
การเดินทางกลับมาแล้วนะคะ โดยเฉพาะในฝั่งของฮ่องกงเปิดเมืองอย่างเต็มรูปแบบจริงๆแล้วนะคะ แล้วก็จีนเองก็เปิดเมืองด้วยนะคะ การเดินทางระหว่างกัน นอกจากฮ่องกงจีนนะคะ แล้วก็ประเทศอื่นๆก็เดินทางไปท่องเที่ยวที่ฮ่องกงด้วยนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ เลยทำให้สายการบินเนี่ยนะคะ ค่อนข้างมีความคึกคักนะคะ สนามบินเนี่ยคนแน่นมากนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสดีของการฟื้นตัวเห็นได้ว่าสัญญาณกราฟเทคนิคนะของตัวหุ้นคาเท่ก็มีสัญญาณของการกลับตัวนะคะ ทางด้านของคุณเดชนาแนะนำเก็งกำไรฝั่งขาขึ้นนะคะสำหรับหุ้นของคาเท่ค่ะ สามารถเทรดภายใต้พอร์ตของท่านผ่าน ดี ดับเบิลยู ของค่าย สองแปด Macquarie ได้เลยนะคะ ตัวย่อค่ะ ซี เอ ที เอช เอ วาย นะคะ สองแปด ซี สองสามศูนย์หก บี นะคะ ค่า Gearing หกจุดสอง Sensitivity ศูนย์จุดสองหก นะคะ เล่น rebound เก็งกำไรฝั่งขาขึ้น ท่านสามารถเลือกหุ้นรายตัวในตลาด ฮ่องกงกับ ดี ดับเบิลยู สองแปด ได้มีหลากหลายตัวค่ะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code รับบทวิเคราะห์ฟรีข้างจอเลยหรือ Search at Thai ดี ดับเบิลยู นะคะ รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็จะสามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์นะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยมีทั้งดัชนีนะคะ ในฝั่งของหางเสียงฮ่องกง หางเสียงเทคหุ้นรายตัว ดี ดับเบิลยู สองแปด ยังมี เซ็ต ห้าสิบ ในตลาดหุ้นไทยด้วยหุ้นรายตัว รวมไปถึงดัชนีของฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะ ดาวโจนส์ NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนที่ครบถ้วนมากๆนะคะ ท่านสามารถที่จะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์นะของ Macquarie ได้เลยนะคะ